อันนี้ที่คือที่เขาเรียกว่าโลกหมุนรอบตัวเรานะครับ
เชิญคิวต่อไปค่ะเข้าอย่างนี้
เอากล้องพี่ดีไหมเอากล้องป้าหนู
อันนี้คือโลกหมุนรอบตัวเราสองรอบ
ไม่ขึ้นยืนขึ้นไปเซลฟี่ เหรอ
อ๋อเนี่ย คล้ายๆภูแลนคาตรงป่ายเขาเรียกว่า ผาสิงห์เหลียว
มันจะมีอยู่ตัวเดียวมั้งคะเนี่ย
เข้าด้วย
เองก็เอากล้องมา
แพ้
เดี๋ยวมั่ง
ถ่ายวิดีโอนะเนี่ย
ต้องส่งให้
มา
ตุ๊กนะ น้องถ่ายวิดีโอ
นิ่งเนี่ยยังไม่นิ่ง
ระวังเลิศนะครับ
ก็สวยนะ
อันนี้คือผาสิงห์เหลียวนะครับ รู้สึกว่ามันจะเหลียวทุกมุมนะครับ
จะได้
เดี๋ยวเราลองเซลฟี่ที่มันจะเป็นไง เซลฟี่มันก็สวยนะ
ไม่ได้เอากล้อง
ไม่เอาเสี่ยงเกินไป
ใครเข้า
กล้องมันจะเป็นแนวนี้
สิงเหลียว
เต็มตัวมั้งไหม
อย่าผวนว่าเสียวหลิง
ก็เต็มก็ได้หรือยังไงก็ได้
แต่ตรงไหนสิงก็ไม่รู้ต้องด้านบน